สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นางเอกสาวพีพีปุณปรีดีนะคะ นางเอกเจนใหม่นะคะของทางช่อง 3 ของเราเพิ่งจะมีผลงานละครจบไปหมาดๆเลยนะคะ กับเลือดเจ้าพระยาล่าสุดค่ะ มีข่าวดีนะคะ พรชีวันค่ะเพิ่งจะปิดกล้องลงไปนะคะหนึ่งในซีรีส์นะคะของดวงใจเทวพรหมนั่นเอง วันนี้สีสันบันเทิงค่ะก็เลยขอแอบไปเก็บภาพบรรยากาศสุดฟินนะคะ กับพระเอกของเขาเก้านพเก้าเอามาให้ทุกๆคนได้ชมกันค่ะ อบอวลไปด้วยความอบอุ่นกับโมเมนต์ปิดกล้องละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องพรชีวันของผู้จัดพี่คิงสมจริง ที่รวมเหล่านักแสดงครบทีม คู่พระนางเก้านพเก้าพีพีปุณปรีดี เซนสุภพงศ์คิมมี่พลอยประพัฒน์ออฟเอกริน และน้ำหวานพิมรา บรรยากาศการถ่ายทำส่งท้าย 10 เดือนในกองถ่ายหนุ่มๆสาวๆ new gen ขมักเขม้นตั้งใจถ่ายทอดอารมณ์กันสุดๆ เพื่อขยี้ความสนุกให้แฟนๆเตรียมรับความฟิน โดยเจอโจทย์ยากทิ้งท้ายกันด้วยฉากเครียดในโรงพยาบาล แต่ทั้งหมดยังถ่ายไปยิ้มไปให้เดากันไม่ถูกว่าจะจบแบบไหน แต่รับประกันความชื่นใจครบรสสายหวานพ่อแง่แม่งอนพลาดไม่ได้กับความสนุกของพรชีวันค่ะ
ก็สนุกสนานน้องตั้งใจกันมาก เราเห็นความตั้งใจของทุกคนเนาะตัวเก้าหรือพีพีเนี่ยจะเห็นเลยว่าจากวันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยบางซีนอะไรอย่างเงี้ยพี่ยังบอกโหยเก้าวันนี้ดีตั้งแต่เทคแรกกันนะมึงอะไรเงี้ย
ว่าดีใจปนความแบบว่าความคิดถึงพอเราปิดแล้วเราจะได้ดูผลงานที่พวกเราแบบตั้งใจทำกันมาตลอด 10 เดือน
ไหมจริงๆหนูดีใจดีใจที่
ดีใจไหม จะไม่ได้เจอพี่แล้ว
ไม่ใช่
ก็ได้อะไรจากพี่คิงเยอะเลยพอมาได้มาทำงานร่วมกับพี่คิง